โตโน่ เขินสุดๆถามณิชาคุณเป็นใครมาอยู่บ้านผม แฟนๆช่วยตอบกันสนั่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆ สำหรับคู่ของนักร้องหนุ่ม โตโน่ ภาคิน และณิชา ณัฐณิชา ซึ่งหลังจากว่างจากการถ่ายละครแล้ว เดินทางกลับบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่นด้วยกัน พร้อมกับคุณแม่น้อยสุดลมโชย และต้องตาน้องสาว เพื่อไปเป็นกำลังใจเชียร์เจ้าตัวลงสนามแข่งขันฟุตบอล ให้กับสโมสรขอนแก่น เอฟซี ทีมในไทยลีก สาม โดยโตโน่ได้ออกมาโพสต์คลิป แนะนำคนในบ้านที่มารวมตัวกันพร้อมหน้า เริ่มจากน้องเขย หลาน เพื่อนน้องสาว น้องสาว คุณแม่กับหลานตัวน้อยสมาชิกใหม่ ต่อด้วยน้องสาวอีกคนนึง แล้วก็คุณป้าอีกสองท่าน ก่อนจะแพนกล้องไปที่ณิชาที่นั่งอยู่บนโซฟา พร้อมกับพูดแซวขำๆว่า ส่วนคุณเป็นใครมาอยู่บ้านผม หาคุณเป็นใคร จากนั้นฝ่ายหญิงได้ยิ้มตอบกลับแบบเขินๆว่า ฉันเป็นเพื่อนต้องตา งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ช่วยตอบคำถามแทนณิชากันยกใหญ่ ฉันเป็นคู่ชีวิตของคุณ แฟนคุณไง คุณโตโน่ คนสุดท้ายมาจากไสละอ้าย คนสุดท้ายก็เป็นแฟนคุณไงคะ เป็นแฟนคุณไง คุณโน่แกล้งแฟนเป็นต้น